สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับวันนี้พัตเตอร์จะมีรถดีๆมานำเสนออยู่สองคันนะครับแล้วก็ segment นี้เนี่ยเป็น segment ที่ขายดีมากๆแล้วก็ช่วงนี้นะครับไฟแนนซ์ให้ยอดวงเงินอนุมัติเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเท่ากับว่าลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับก็คือคันนี้เลยคันแรกเลยดีกว่านะครับกับ Nissan Pulsar ปี สองพันสิบสาม ตัว หนึ่งจุดหก วี คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะลูกค้าจัดได้เต็มเลยนะครับคันนี้ ฟรีดาวน์นะครับคำว่าฟรีดาวน์เนี่ยลูกค้าอยากฟรีดาวน์ต้องทำอะไรบ้างลูกค้าจะต้องมีประวัติการผ่อนมอไซค์ผ่อนรถเก๋งผ่อนรถยนต์หรือว่าจะมีใช้บัตรเครดิตนะครับลูกค้าในเกณฑ์นี้ก็คือสามารถฟรีดาวน์รถคันนี้ได้เลยนะครับถ้าลูกค้าจัดเต็มไม่ดาวน์เลย ลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย เท่านั้นนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะคันนี้ผ่อนชิวๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าคันนี้หน้าตามันเป็นยังไงหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่า Nissan Pulsar เนี่ยมันมีด้วยเหรอนะครับอันนี้ก็จริงๆเขามีออกมานานแล้วแหละนะก็เป็น กึ่งกึ่งอีโคคาร์แต่ว่าก็ไม่ใช่อีโคคาร์แต่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ของเขาเนี่ยค่อนข้างประหยัดเลยนะครับตัวนี้ขับอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลต่อลิตรนะครับถึงจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับสี่สูบอ่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะกระจังหน้าแบบนี้เลยออกทรงสปอร์ตนิดนึงจะไม่ใช่จะไม่ใช่อีโคคาร์แบบอัลเมร่าหรือว่านิสสันมาร์ชนะครับแต่ว่าก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะตัวนี้ก็เป็นตัว V นะครับผมมีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยเห็นไหมแล้วก็ เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับ keyless ทั้งสองฝั่งนะภายในห้องโดยสารหรือว่าตัวถังเองเนี่ยจริงๆเขาค่อนข้างใหญ่นะเทียบได้กับ คล้ายๆ Honda Jazz นะครับคล้ายๆ Honda Jazz แต่ว่าราคาเขาก็จะ ถูกกว่านะครับโอเคเห็นด้านหลังกันไปแล้วทำไมงงว่าทำไมยังมีโลโก้ Pure Drive Xtronic ซี วี ที อยู่นะครับเกียร์เขาก็เป็น Xtronic ซี วี ที เหมือนกันนะจะไม่ได้เอาง่ายๆว่าเกียร์ก็เป็นตัวเดียวกับอัลเมร่านั่นแหละนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาหลังให้ดูนิดนึงเห็นไหมเขาจะมีในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าเป็นรถห้าประตูเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันโอเคนะครับผมด้านในนะครับเท่าที่ขึ้นมาข้างในก็จะใช้เป็นโทนสีดำสลับกับสีเทาหมดเลย สตาร์ทก็เป็น push start นะครับผมคันนี้มาถึงในคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าเป็นรถในราคาเดียวกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีตัวไหนเลยเป็นแอร์ ดิจิตอลแล้วก็เป็นออโต้แบบนี้นะตัวนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคุณได้แอร์ คือปรับแยกซ้ายขวาเลยเบาะหนังนะครับผมใหม่ๆแบบนี้นะเจ้าของใช้งานแค่มือเดียวนะครับที่สำคัญคันนี้ อยากจะบอกว่าไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับใช้น้อยมากๆนะเจ้าของเก่าใช้น้อยมากๆเลย สภาพทุกอย่างนี่คือยังอยู่ในแบบสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะมาดูให้ดูหน้าปัดก่อนถ้าคนที่เคยเป็นสาวกนิสสันมาถ้าเป็นอีโคคาร์เนี่ยหน้าปัดเขาจะไม่ได้ออกแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นดิจิตอลและก็จะดูรู้สึกว่าสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับในค่ายเขาพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะนี้นะมี multifunction ให้ฝั่งซ้ายนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้หมด นะครับหน้าจอต่างๆนะครับผม อ่ะให้ดูหน้าจอนี่ จะเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี หรือว่าตัวนี้รองรับ iPod iPad ด้วยนะอ่ะนี่เลยเกียร์ไม่ได้ใช้ยากนะครับตัวนี้ก็เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปบางคนอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น Nissan Pulsar วิ่งบนถนนนักนะครับผมดูด้านด้านข้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะตัว V เขาก็จะมีที่พักแขนมาให้ เพราะว่าถ้าเป็นรถอีโคคาร์ส่วนใหญ่ก็คือต้องท็อปสุดเลยถึงจะมีนะครับแต่อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องท็อปก็ได้รองท็อปเขาก็จะมีที่ที่วางแขนแล้วเราก็เลื่อนมาได้นะครับผมพาไปดูด้านหลัง แล้วก็นี่อ่ะ แอร์หลังนะครับในราคาสองเก้าเก้าเป็นรถเก๋งที่มีแอร์หลังเห็นไหม ออปชั่นเขาใส่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับน่าใช้จริงๆแล้วก็ข้างในเนี่ย รู้สึกว่ากว้างกว่า รถเก๋งซีดานทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ย legroom ต่างๆเวลาพัตเตอร์นั่งพัตเตอร์สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะข้างหลังก็นั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับผมแล้วก็ภายในเป็นสีดำมีที่ พับวางแขนอะไรอย่างนี้คือมีครบทุกอย่างเลยนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับกับคันแรกนะมาอีกคันหนึ่ง เรียกได้ว่ายอดฮิตเลยดีกว่านะครับทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะกับ Toyota Vios นะอันนี้เป็นตัว J นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ก็เหมือนกันจัดได้เต็มฟรีดาวน์และช่วงนี้เหมือนเดิมไฟแนนซ์ผ่านง่ายผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นเองลูกค้าเหมือนเดิมเลยเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ออกได้คนเดียวไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับถ้า Vios ปีใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้หน่อยเนี่ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้แล้วนะครับเครื่องตัวนี้ก็ วี วี ที ไอ นะครับใช้งานง่าย maintenance ก็ถูกนะครับ Vios ก็อัตราการกินน้ำมันของเขาก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลต่อลิตรนะครับผมไฟท้ายก็จะลักษณะนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านหลังข้างหลังก็เก็บของได้นะเพราะเขาเป็นรถเก๋งซีดานนะครับผมเปิดได้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้ คันนี้ไม่ไม่ได้ติดแก๊สด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในภายใน Vios เนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เนาะถ้าปีใหม่ๆถ้าตัวเก่าเนี่ยเขาก็จะเป็น หน้าปัดตรงนี้หน้ากากตรงนี้เขาก็จะเป็นสีเทาๆนะครับอันนี้ก็ได้เป็นปีใหม่ๆแล้วนะครับผมไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ลักษณะนี้เลยเกียร์ก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้ด้านหลังคอนโซลก็จะมีช่องเก็บของระหว่างคนนั่งฝั่งซ้ายแล้วก็คนนั่งฝั่งขวานะครับผมภายในคันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าอย่างทราบเลย จะเป็นออกเทาๆนี่แต่ก็คันนี้ก็จะเป็นปีใหม่หน่อยนะครับผมก็จะได้สีดำนะครับพาไปดูด้านหลังกันบ้างภายในก็จะลักษณะนี้นะครับผม ให้ดูก่อน ด้านหลังก็มีที่วางแก้วสำหรับคนนั่งด้านหลังอยู่ครับผมสำหรับวันนี้ยังไงพัตเตอร์ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ